ระบบศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะเองโรคที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นโรคของต่อมลูกหมากโตนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ first do no harm ก็คือเวลาเราจะทำอะไรคนไข้ก็คือต้องคิดถึงความปลอดภัยคนไข้มาก่อนเพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้าแบบใจร้อนมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบางอย่างมันมันแก้คืนไม่ได้โอเคอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ดี สวัสดีครับผมนายแพทย์ปริญญาวิจิตรวรวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อบิ๊วนะครับผมก็เป็นแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะจบมาจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ถามว่าปัจจุบันเนี่ยแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยดูแลโรคอะไรยังไงบ้างส่วนใหญ่โรคที่เจอเนี่ยก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับต่อมลูกหมากโตหรือว่าพวกนิ่วระบบทางเดินปัสสาวะอื่นๆก็จะเป็นพวกมะเร็งเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะอะไรก็คือพูดว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยตรงเนี้ยทางแพทย์เฉพาะทางตรงนี้ก็จะช่วยดูให้ ศัลยศาสตร์ยูโรวิทยาหรือว่าจริงๆครับเป็นภาษาที่ง่ายกว่าระบบทางเดินปัสสาวะก็คือเป็นแพทย์ศัลยกรรมนะที่จะช่วยดูแลเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินปัสสาวะที่จะมีการผ่าตัดหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องทางเดินปัสสาวะเนี่ยถ้าถ้าเราพูดถึงก็คือมันก็จะมีตั้งแต่ท่อฉี่เข้าไปจนถึงกระเพาะปัสสาวะขึ้นไปที่ท่อไตแล้วก็ไปไปสุดที่ไตระบบทางเดินปัสสาวะที่ดูอาจจะมีบริเวณข้างเคียงรอบๆที่เราอาจจะดูเพิ่มเติมเช่นจะมีต่อมหมวกไตบ้างนิดหน่อยที่เราช่วยดูด้วยหรือว่าบริเวณอวัยวะเพศที่มันอยู่ใกล้ๆกับท่อปัสสาวะตรงนี้เราก็ช่วยดูด้วยเหมือนกัน คือถามว่าอยากเป็นหมอแบบจิตวิญญาณแบบหมอโฮจุนอะไรอย่างเงี้ยไหมก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะจริงๆแล้วเราเราก็เหมือนเดินทางมาแบบเด็กทั่วไปอ่ะเรียนโรงเรียนเนาะอยู่สายวิทย์พอมันต้องเอ็นเงี้ยมันก็ต้องเลือกสักอย่างใช่ไหมคือในเด็กสายวิทย์เองมันก็จะมีคณะฮิตๆสมัยนั้นก็แบบหมอวิศวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเพื่อนในห้องก็แนวๆนี้กันหมดใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออทางวิศวะก็ก็ดีนะตอนนั้นจริงๆเราอะชอบฟิสิกส์ด้วยนะเออแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบหมอก็ดีเหมือนกันเนาะแล้วจังหวะนั้นก็แบบก็จะมีพวก Open House ไงแบบพี่ๆมาพูดอะไรมันก็จะมีพี่ๆตอนนั้นก็แบบจุฬามาพูดนะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีเนาะแล้วก็บวกกับจริงๆแล้วพ่อแม่ก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลเด็กๆเนี่ยเราก็มีช่วงชีวิตหนึ่งที่แบบไปใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลคลุกคลีอยู่ในโรงพยาบาลเนาะเราก็จะพอรู้ว่าแบบในโรงพยาบาลเป็นยังไงเราก็รู้สึกแบบรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่แห่งเนี้ยนะพอรวมๆกันอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันก็เออลองดูก็ได้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะชอบจริงไหมเนาะแต่แต่พอได้มาเรียนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออโอเคอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่ดี ในตัวผมเองจริงๆผมผมยังไม่ได้มีแบบ role model idol ทางด้านแพทย์ชัดๆมากๆขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็คือคือหลักการมันก็คงไม่ได้พ้นกับแบบคำพูดที่เวลาเราเรียนมาถ้าอย่างถ้าฝั่งตะวันตกก็จะแบบ first do no harm ก็คือเวลาเราจะทำอะไรคนไข้ก็คือต้องคิดถึงความปลอดภัยคนไข้มาก่อนประโยชน์ที่คนไข้จะได้รับพยายามอย่าเอาแบบเรื่องผลประโยชน์หรือว่าเรื่องอะไรอื่นๆเนี่ยมาเป็นตัวตัดสินใจอะไรเงี้ย ในเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะเองอ่ะก็คือคือทุกทุก field อยู่แล้วก็จะมีโรคที่เจอเยอะๆมากๆเนาะถ้าในเรื่องของระบบศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะเองโรคที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นโรคของต่อมลูกหมากโตผู้ชายอายุเยอะๆเริ่มฉี่ลำบากฉี่ไม่ค่อยพุ่งต้องเบ่งนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกโรคที่ที่เจอบ่อยสองโรคทั่วไปที่เจอได้ค่อนข้างเยอะ เคสผ่าตัดทุกเคสปกติเราก็ต้องดูเคสให้ละเอียดเนาะก่อนผ่าตัดเนี่ยเราควรจะรู้ก่อนว่าคนไข้คนนี้ปัญหาคืออะไรคือเราต้องดูเคสให้ละเอียดเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งอาการทั้งตรวจร่างกายหรือว่าดูผลแลบดูผลพวกเอ็กซเรย์ ซี ที อย่างเงี้ยเนาะเราจะได้วางแผนได้ครบถ้วนเนาะต้องคิดเผื่อสถานการณ์ว่าการที่เราจะไปผ่าตัดเนี่ยบางทีมันอาจจะเข้าไปไม่ได้ตืดๆอื่นๆตามมาอีกก็ต้องเตรียมเผื่อรับมือไว้หรือว่าถ้าเป็นเคสที่เราไม่ได้เจอบ่อยบางทีเรายังต้องไปเปิดอ่านหนังสือหรือต้องไปทวนซ้ำดูว่าเอ้ยมันมีรายละเอียดตรงนี้ที่เราอาจจะตกไปหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้เจอมันบ่อยๆส่วนระหว่างทำปกติก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วผ่าตัดก็ต้องแบบใจเย็นๆระมัดระวังเพราะว่าพวกนี้เนี่ยถ้าแบบใจร้อนมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบางอย่างมันมันแก้คืนไม่ได้แล้วมันเป็นอันตรายต่อคนไข้ด้วยหลังผ่าเสร็จเราก็ดูแลคนไข้ตามปกติแหละเป็นเฟสที่ให้คนไข้ฟื้นตัวมากกว่าก็สำหรับผมคิดว่าตัว HDcare เองเนี่ยออนไลน์แพลตฟอร์มเป็นตัวเลือกหรือเป็นช่องทางอีกอันหนึ่งให้กับผู้ป่วยหรือว่าคนที่สนใจเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดในรูปแบบต่างๆที่จะให้เข้าถึงบริการได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นได้ข้อมูลที่ถูกต้องสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินปัสสาวะหรือว่าระบบสืบพันธุ์สามารถปรึกษาเข้ามาได้ก็จะมีทีมช่วยตอบข้อสงสัยนะช่วยให้รายละเอียดเพิ่มเติมให้เกิดความมั่นใจหรือว่าถ้ามั่นใจแล้วอยากจะทำการผ่าตัดก็สามารถลงคิวได้ ครับผม